ครับวันนี้เป็นนิมิตหมายอันดีครับที่ทางท่านนายอำเภอปากช่องแล้วก็ท่าน ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ นะครับ สร้างฝายชะลอน้ำมีชีวิตนะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านนะครับก่อนอื่นต้องขออนุญาตท่าน กราบเรียนเชิญท่านนายก เสกสรรทองสวัสดิ์วงศ์นะครับ ได้ ครับก่อนอื่นต้องขอกราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอนะครับ ยืนที่ แทนพิธีนะครับ
อาจารย์ก็เป็น
แล้วก็ลำดับต่อไปครับขอกราบเรียนเชิญท่านนายกเสกสรรทองสวัสดิ์วงศ์นะครับ
เราเป็นฝั่งนครศรี ผู้มาเยือนนครอันนั้นก็นครราชสีมา
กล่าวรายงาน การสร้างฝายชะลอน้ำฝายมีชีวิตครับ
นครศรีธรรมราช
ขอกราบเรียนเชิญครับ
แกใส่รองเท้าสีขาวมา
รถตกโคลนอยู่
นครศรีธรรมราช
ขออนุญาตกราบเรียนท่าน
เราผู้มาเยือนเราผู้มาเยือน
นายอำเภอปากช่อง ก็
เดี๋ยวหยุดเครื่องก่อน
พี่ๆที่ให้ความรู้กับพวกเรานะครับที่เดินทางมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราช
เดี๋ยวหยุดเครื่องก่อน
พร้อมทั้ง พี่น้องชาวตำบลปากช่องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผมรู้สึกดีใจนะครับที่ทางอำเภอปากช่องพร้อมทั้งหัวหน้าส่วนราชการนะครับในอำเภอปากช่อง แล้วก็ พี่น้องชาวอำเภอปากช่องนะครับรวมไปถึง แขกผู้มีเกียรตินะครับที่เดินทางมาให้ความรู้กับเรานะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนนะครับว่า พื้นที่ของตำบลปากช่องเรานั้นมีอยู่ 22 หมู่บ้านนะครับ มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพื้นที่ของอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติประมาณ 60% นะครับซึ่งเป็นอุปสรรคในการสร้างฝายชะลอน้ำเป็นอย่างยิ่งในการดำเนินการนะครับเพราะฉะนั้น 60% ของตำบลปากช่องนั้นปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า เป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านอยู่กินกันมาเกือบ100 ปี นะครับแต่ติดในเรื่องของอย่างพื้นที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็อยู่ในเขตป่านะครับเพราะฉะนั้น กรมป่าไม้ได้มอบที่ดินตรงนี้นะครับให้กับสปก.ดำเนินการปฏิรูปที่ดินนะครับ ทีนี้ก็มาดูนะครับว่าอุปสรรคของการทำฝายนะครับ 60% ของผมนั้น เข้าไปทำก็ยาก ท่านนายอำเภอก็ทราบดีนะครับว่าพื้นที่ที่จะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างถึงรากแล้วก็ถึงแก่นจริงๆนั้นก็คืออุปสรรคในเรื่องของ พื้นที่ที่อยู่ในเขตป่าไม้นะครับแล้วก็เขตปฏิรูปนะครับ ไอ้ที่เหลืออยู่ 30% ยกเว้นที่ราชพัสดุนะครับ 30% นั้นพื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นโฉนดที่ดินและก็นสาม ซึ่งเราไม่สามารถเข้าไปดำเนินการได้เพราะว่า มีเจ้าของที่ดินที่อยู่ติดลำน้ำหมดแล้วนะครับแล้วก็เป็นที่โฉนดเราก็เลยไม่สามารถที่จะเข้าไปทำฝายได้นะครับก็เลยขออนุญาตกราบเรียนในเรื่องของสภาพพื้นที่ให้ได้รับทราบนะครับ โดยเฉพาะที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ400กว่าเมตรนะครับ
อืม
วัดกันที่อำเภอเกาะหลักนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับเริ่มที่00นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมดีใจนะครับแล้วก็ได้ความรู้มากมายนะครับที่ทางชาวนครศรีธรรมราชนะครับได้มาให้ความรู้กับพี่น้องชาวอำเภอปากช่องแล้วก็จังหวัดนครราชสีมา ผมคิดว่า ในการสร้างฝายชะลอน้ำหรือฝายมีชีวิตนะครับแห่งนี้ จะเป็นจุดเรียนรู้ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมานะครับเพื่อที่จะได้ขยายความต่อไปที่ ตำบลและก็อำเภอและก็หมู่บ้านอื่นๆในเขตท้องที่นะครับในจังหวัดนครราชสีมาหรือจังหวัดใกล้เคียง ผมได้ฟัง อาจารย์ได้อธิบายให้ฟังในเรื่องของการทำการกักเก็บน้ำนะครับเปรียบเทียบระหว่างอันนึงไม่ได้กั้นฝายอีกอันนึงกั้นฝายนะครับ มัน เห็นภาพเลย นะครับว่า ฝายชะลอน้ำนั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับพี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ ผมในฐานะเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปากช่องยินดีนะครับแล้วก็พร้อมให้การสนับสนุนงบประมาณในเรื่องของการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ได้รับน้ำเพื่อเอาไปทำการเกษตรหรือเอาไปใช้ในเรื่องของการอุปโภคบริโภคนะครับก็ขออนุญาตกราบขอบพระคุณนะครับทางอาจารย์ใหญ่ด้วยนะครับที่ได้กรุณาเสียสละเวลามาให้ความรู้กับพี่น้องชาวตำบลปากช่องของผมนะครับผมคิดว่าในการสร้างฝายครั้งนี้จะนำไปสู่ ในเรื่องของการขยายความต่อไปอีกนะครับและผมมั่นใจว่าตรงนี้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้อง โดยเฉพาะประเทศไทยทั้งหมดนะครับไม่ใช่แต่เฉพาะนครราชสีมาเท่านั้นนะครับบัดนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้ว ผมขออนุญาตกราบเรียนท่านนายอำเภอปากช่องนะครับได้กล่าวเปิดกิจกรรมทำฝายชะลอน้ำฝายมีชีวิตนะครับเพื่อให้โครงการนั้นสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านครับ
ครับกราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับ ท่านนายก เสกสรรโตสวัสดิ์วงศ์นะครับท่านนายกอบต.ปากช่อง ท่าน ขันชัยวัฒนชัยนะครับท่านอดีตรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านชัยวัฒน์สินสุวงศ์นะครับ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ ท่านพันเอกนพดลแทนขำนะครับผู้แทนกองทัพภาคที่4นะครับ ท่านสมเด็จกรมเกื้อนะครับท่านบอกว่าเป็นต้นคิดฝายมีชีวิตนะครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่อำเภอปากช่องนะครับ ก็ ดีใจนะครับที่ได้ เห็นพลังนะครับ การช่วยเหลือ ที่มีมา ผมจะว่ามาแบบกระทันหันก็ได้นะครับ ฝายจุดนี้เพิ่งเปลี่ยนเมื่อวานนี้นะครับ
โอ้
ก่อนเรากำหนดอีกจุดหนึ่งมาเปลี่ยนนายก ก็เกือบจะเอางบเอาเงินคืนแล้วนะครับ ซื้อถุงไปครึ่งหนึ่งซื้อถุงมาแล้ว ป่าไม้บอกทำไม่ได้เอาตายหา คือจะเลิกกันแล้วนะครับจะเอาเงินคืนแล้วผมก็บอกว่าไม่ได้หรอกจุดใหม่มันก็ได้ก็เลยเอาจุดนี้นะฮะเพราะจุดนี้นี่ คิดว่าคงไม่มีปัญหาเรื่องป่าไม้เพราะว่า ทางอำเภอก็ใช้งบ ตำบลท่าล้านมาขุดลอกตรงนี้ฮะแสนกว่าบาทอันนี้แสนกว่าบาทนะขุดลอก
แสนกว่า
ร้อยขุดลอก65 เมตรนะครับ กว้างเฉลี่ย15 เมตรนะครับ ก็อย่างที่ท่านนายกว่านะ ตรงนี้เป็นพื้นที่ป่าซะส่วนใหญ่เป็นเขตสวนป่านะครับของกรมป่าไม้นะครับ ฝายมีชีวิตนั้นผมก็ เพิ่งได้รับความรู้จากพี่ออสนะครับพี่วิชุชุปวา เพิ่งคุยกันได้ประมาณเดือนนึงแหละ ผมก็เริ่มสนใจนะฮะ อยู่พี่ออสก็เอาฝายมาลงให้เลยวันนี้นะฮะ ก็คิดว่าดี แต่ผมก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะเอายังไงหาทุนที่ไหนฮะ ก็ได้ท่านนายกนี่แหละนึกถึงท่านนายกใจสู้หน่อยก็เอาท่านนายกช่วยหน่อยนะก็นายกโอเคเลยนายกบอกนายอำเภอว่าไงผมก็เอาด้วย นะครับก็ต้องขอบคุณท่านนายกก่อนอื่นนะครับ คือที่ปากช่องนี่ ความแห้งแล้งของเราน่ะ มันเริ่มมีแล้ว ผมคุยกับทางป่าไม้ หลายหน่วยเขาบอกว่า5 ปี 10 ปีนี่ ปากช่องจะมีปัญหาเรื่องน้ำนะครับตอนนี้น้ำใต้ดินที่เคยขุดที่เคยเจาะปากช่องนี้ ส่วนใหญ่จะใช้น้ำจากการเจาะบ่อบาดาล ที่เคยเจาะ80 เมตรได้น้ำ ตอนนี้ไม่ได้แล้ว หน้ามีนาเมษาไม่ได้น้ำแล้วนะครับ120 เมตรก็ไม่ได้น้ำแล้วมีนาเมษานะครับ ช่วงเดือนที่ผ่านมามีนาเมษาเราแจกน้ำเฉลี่ยแล้ว วันหนึ่ง10-20 เที่ยวนะครับ ช่วงนี้นะฮะวันนี้แจกน้ำประมาณ27 เที่ยวนะครับวันนี้ของปากช่องนะครับ แล้วอีก5 ปี 10 ปีเขาบอกว่าจะมีปัญหา เรื่องน้ำบาดาลน้ำใต้ดิน เพราะว่า มีผู้ใช้น้ำเยอะโดยเฉพาะโรงแรมรีสอร์ทในพื้นที่นะครับ ทุกพื้นที่ของปากช่องจะมีปัญหาตัวนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อมีฝายมีชีวิตมานี่ ต้องขอบคุณนะท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ผมพยายามจะ เอาแนวคิดนี้ไปลงที่ลำตะคองนะครับ อาจจะขัดกับพี่ออสหน่อย คือลำตะคองของเราตอนนี้นี่ น้ำไหลตลอดปีแต่ว่า แนวคิดหนึ่งก็คือไม่อยากให้มีการสร้างฝายกั้นน้ำ อันนั้นคือแนวคิดของชลประทาน เขาบอกว่า เขามีหนังสือมาถึงในอำเภอให้ในอำเภอนี้ไปเปิดฝายทุกแห่ง ที่ลำตะคอง เพื่อที่จะ ให้น้ำลำตะคองไหลลง อ่างเก็บน้ำลำตะคองเพื่อที่จะได้ทำประปาไปให้คนที่โคราช
คนเมือง
ผมก็เฉยผมบอกถ้าเปิดน้ำนี่มันก็ขัดหลักการเนี่ย จริงๆผมอยากทำฝายชะลอน้ำ ชะลอมันเป็นช่วงๆล่าสุดผมจำเป็นต้องไปเปิดอยู่4ฝาย อยู่เหนือชนเหนือประปานะฮะ ก็อันนั้นมันเป็นเหตุฉุกเฉินเพราะว่า มีคนมาสร้างฝายกั้น อยู่เหนือระบบประปาของเรา ก็ทำให้ระดับน้ำประปามันลดลงวูบเลย ก็เป็นที่ตกใจว่ากลัวน้ำประปาจะไม่มีใช้ในเขตเทศบาลเมืองปากช่องก็เลยต้องไปเปิด ก็เอาแค่นั้นพอนะฮะ ไอ้ลูกน้องก็จะตะลุยเปิดให้ทั่วก็บอกไม่เอาพอแล้วพอแล้วนะครับจริงๆ ต้องโทษท่านผู้จัดการประปาด้วยวันนี้ก็มา อยู่ข้างหลัง
ปะปา
จงดลบันดาลให้ท่าน ประสบความสำเร็จในการจัดงานและ ขอเปิดกิจกรรมสร้างร้าน สร้างฝาย ชะลอน้ำฝายมีชีวิตณบัดนี้ขอบคุณครับ
ครับผมเพื่อเป็นสัญลักษณ์
ท่านนายอำเภอจะเปิดฝาย
ของการ เปิดการสร้างฝายนะครับ
ครับ โดยการกดสวิตช์นะครับกดสวิตช์ให้น้ำมานะครับ
ครับผม
กดสวิตช์ให้น้ำมา
ครับผม
ครับ
เชิญท่านนายกด้วยครับช่วยครับตอนนี้น้ำมาแล้วครับ เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มสร้างฝายมีชีวิตนะครับ ครับผม ครับผม
น้ำไหลแล้วตบมือหน่อย
ขอเชิญท่านอดีตรัฐมนตรีชัยวัฒน์